เตรียมพบกับตลาดใหม่ของเรานะคะ ตอนนี้ก็ ใกล้จะเสร็จแล้ว นี่ สวยแบบนี้เลยค่ะ อย่างที่เห็นเลยเนี่ย ไฟระบบไฟเฟยคือมาเต็ม สวยงามมาก อันนี้ร้านพี่บีนะคะ อยู่โซนฝั่งนี้ แล้วก็อันนี้ล็อกของเรานะคะมนให้ดู คร่าวๆก่อนนะคะ ว่าล็อกของเราอ่ะจะตั้งอยู่ประมาณตรงโซนนี้เดี๋ยวขึ้นป้ายขึ้นอะไรเสร็จแล้ว ก็จะสวยงามมากนะคะ อันนี้คือล็อกของเราก็จะย้ายมาอยู่โซนฝั่งนี้เลย ส่วนอันนี้หน้าตลาด นะคะ ใช้ชื่อใหม่ว่าตลาดไฉไลนะคะ ตลาดไฉไลหัวหิน จ้าขอบคุณค่ะ ได้
เดี๋ยวพรุ่งนี้วิ่งเข้า
เนี่ยร้านก็จะอยู่ตรงกันข้ามกับร้านพี่บีเหมือนกันเลยสมัยก่อนก็ร้านก็จะอยู่ตรงกัน ร้านเราจะอยู่หลังร้านพี่บีแต่อย่างเงี้ยก็คือร้านพี่บีที่ขายบุหรี่ไฟฟ้านะคะ ก็จะตั้งอยู่ตรงนี้ แล้วก็เดี๋ยวร้านบ้านครีมก็จะอยู่ตรงนี้เลยนะคะ แล้วก็ย้ายตามมาใหม่นะคะ ใช้ชื่อว่าตลาดไฉไลนะคะ ฝากด้วยเดี๋ยวมนให้ดูป้ายด้านหน้าสวยมากๆ อันนี้จะเป็นบาร์ อันนี้ตลาดเก่านะคะ ที่เป็นตลาดแกรนเนาะ แล้วก็ส่วนด้านนี้จะเป็นตลาดใหม่ของเรานะคะ ใช้ชื่อว่าตลาดไฉไลหัวหินนะคะ มาเดินได้เลย ข้างหน้าก็จะเป็น ตุ๊กตาตัวนี้เห็นแบบนี้เลย โอเคนะคะเพื่อนๆนะคะ แต่ตอนนี้ร้านก็กำลังจะปรับปรุงอยู่นะคะ อยู่ในระหว่างใส่ประตูใส่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ต้องทำประตูใหม่แล้วก็ใส่ไฟใส่ประตูติดชั้นวางของนะคะ เราต้องทำใหม่ทั้งหมดเลยว่าเราย้ายนะคะ จากร้านเก่าเราอยู่ฝั่งนู้นนะคะ อยู่ตรงกันข้ามค่ะดูง่าย ๆนะคะ เพราะว่าหลาย ๆ คนเนี่ย ก็งงว่าเอ๊ะย้ายมาอยู่ตรงไหน ถ้าคนที่มาเดินตลาดแกรนบ่อยๆนะคะก็จะเห็นว่าโซนด้านนี้จะเป็นค่ายมวยเก่านะคะ ตรงนี้จะเป็นค่ายมวยเก่า ตอนนี้ก็เอามาเปลี่ยนทำเป็นเด็กๆสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ทำอะไรกันจ๊ะ
เล่นทรายครับ
หรอระวังเขอะนะลูก อ่ะ นี่นะคะก็จะมองเห็นตรงนี้ นี่เลยนะคะ ทางเข้าจริง ๆ มีทางเข้าด้านหน้าอีกโซนหนึ่งนะคะ มีด้านนี้แล้วก็มีด้านอีกโซนหนึ่งจริง ๆ ตลาดด้านในกว้างนะแล้วสวยด้วย แล้วร้านเก่าของเราอ่ะ มันจะอยู่โซนฝั่งตรงกันข้ามอะค่ะ อย่างเงี้ยเราจะเห็นว่าตรงเนี้ยแกลนนะคะ ป้ายแกลนเนี่ย ตรงเนี้ยเราจะเห็นว่าตรงเนี้ยป้ายแกลนนะคะ แล้วก็ขยับมาอีกฝั่งหนึ่งตรงเนี้ยจะเป็นตลาดไฉไลนะคะ อ่ะเฮียเดินมาแล้วเนี่ยค่ะ ตลาดตรงเนี้ยไฉไลส่วนร้านบ้านครีมเก่าของเรานะคะ เป็นร้านเก่าก็จะอยู่ตรงนี้ เนี่ยหาด้านหน้าก็ล็อกลึกก็ทุบออกหมดละนะคะ ทุบออกหมดแล้วเลย ทั้งแถบเลย
เดี๋ยวขอเอาตลับเมตรไป
ทำอะไร
ไม่ฉันต้องไป
ร้านใหม่
ฮะ
ร้านใหม่เหมาะไหม
ใหญ่ไหม
เหมาะเปล่าเหมาะ
ใหญ่ไหมล่ะ
อันนี้ร้านพี่บี แล้วก็ร้านมนจะอยู่ตรงนี้ค่ะ นี่ร้านมนจะอยู่ตรงนี้ก็ทุบหมดแล้วนะคะ ทุบเรียบร้อยแล้วเหลือแต่โครง นะคะ อันนี้อันเก่าเนาะเราทุบหมดแล้วเหลือแต่โครงเลย นะคะ เหนื่อยไหมคะแม่ <laughs> นี่ทุบหมดแล้ว เนี่ยค่ะ โครงร้านเก่าของเรานะคะ จากเดิมอ่ะเราอยู่ด้านบน ด้านบนตรงนี้นี่ก็ทุบลงมาด้านล่าง ลงมาด้านล่างก็ย้ายนะคะ ย้ายโซนเนี่ย จริงๆไฉไลเนี่ย มองเห็นชัดเจนค่ะเนี่ย มองจากตรงนี้ก็เห็นเลย เห็นไหมคะว่า จริง ๆ มันย้ายไปไม่ไกลหรอกมนเดินมาแป๊บเดียวเองนะคะ อันนี้คือร้านเก่าโอเคไหมแล้วก็เนี่ยคือตลาดใหม่ไฉไลอ่ะเดี๋ยวมนซูมให้ดู ก็จะเห็นเลยว่าเนี่ยอยู่ตรงนี้ ลงเอาไว้เผื่อลูกค้าเดินมาหาเราไม่เจอนะคะ ลงมาหาเราไม่เจอนะคะ ก็อยู่ตรงนี้เลยนะคะ ตลาดไฉไลหัวหินนะคะ ตลาดใหม่เจ้าของคนเดิมนะคะเจ๊เจี๊ยบ บริหาร นี่เลยค่ะ ลูกค้าสามารถมาได้เลยหรือว่าโทรมาหาได้ เพราะว่าในระหว่างเนี้ยก็เข้าใจนะลูกค้าถามว่าเอ๊ะร้านไปไหนร้านหายไปไหนลูกค้าเนี่ยสามารถมาซื้อครีมหรือว่าสั่งออนไลน์ได้ หรือว่าจะไปเจอกันกับมนเนี่ยมนอยู่ร้านเช่าชุดนะร้านเช่าชุดคุณมนหัวหิน อยู่ตรงกันข้ามกับซอย51ก็มาจอยกันได้มาคุยกันได้นะคะ สั่งเครื่องสำอางหรืออะไรก็แจ้งล่วงหน้าได้ บอกมนได้เลย เดี๋ยวเรานัดจอยกันคุยกันได้มานั่งทานข้าว จิบกาแฟมาเจอกันที่ร้านได้ โอเคนะคะเพื่อนๆ